สบายดีเช้าวันเสาร์พี่น้อง พบกับช่องบ่าวแสงสาวส้อย มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ใส่เห็ดพร้อม มื้อนี้ขอเป็นคนเฮ็ดให้อาวแสงกินมื้อนี้ เพราะว่าอาวแสงเพิ่นคาเวียก อาวแสงคาหยัง
โอ้ เจ้า สบายดีพี่น้อง
คาหยัง
หาหน่อไม้
หาหน่อไม้อะ คาหน่อไม้
ปัดให้มันมุก
มื้อนี้สิเฮ็ดแกงผักหวานให้กินเด้อ
แซ่บ
แซ่บๆ แซ่บบ่แซ่บก็อดเอา <laughs> ใส่ไข่มดแดงนำ ส่วนผสมหลักๆ กะมีเห็ดเฟือง เห็ดขาว ไข่มดแดง อันนี้ผักหวาน ใส่ผักขานำมันจึงแซ่บ ไปตลาดแต่เช้าเมื่อคืนนี่ ฝันว่ากินแกงเห็ด ลุกมาแล้วก็ไปตลาดไปซื้อแต่เช้า ติดตามชมเลย เริ่มจากการตัด เอ้ย แล้วปอกตัวที่เป็น มันติดขี้ดินออกก่อน มัน เฮาจะตัดแบบลอกออกตัวเป็นติดขี้ดินก่อนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ได้เห็ดงามแฮง ดอกพอดี พอดี พอดีแกง พอดีเป็นตาแซ่บ ขั้นตอนต่อไปแม่นส้อมผักหวานพี่น้อง ทีนี้เป็นฤดูกาล ช่วงเดือนนี้นะ เริ่มเดือนนี้ไปเป็นฤดูกาลแกงผักหวานละ มาฮอดตอนนี้ส่วนประกอบต่างๆ ส่วนผสมต่างๆ ถือว่าเกียมสำเร็จไปแล้วเนาะ มีแต่สิเริ่มแกง เห็ดกะล้างแล้ว ผักหวานเด็ด เอาแต่ยอดอ่อนๆ เนาะ สำหรับเครื่องแกงกะบ่มีหยังหลาย มีแต่ข้าวเหนียวที่มาเนาะ กับหมากเผ็ด เฮาเอิ้นข้าวเบือเนาะ เริ่มแกงเลยพี่น้อง หลังจากที่ใส่ข้าวเบือไปแล้วเนาะ ใส่ปลาแดก ผงนัวน้อย คนให้ข้าวเบือแตกก่อน หม้อฟดแล้วเห็ดลงไป ตามลำดับเลย โอ้ย เต็มหม้อแท้ๆ ก็ถ้าเห็ดใส่ผักบัดนี้ ฟดแล้ว ฟดแล้ว ไข่มดแดงลงไปเลย เห็ดสุกแล้วผักหวานลงเลย โอ้ สิใส่เบิดเลย ใส่ไปเลย ผักหมด หอมจังเลย เสียบขา แกงแต่ผักกับเห็ด บ่ได้ใส่ปลา ใส่ซี้น ใส่หยังบ่เลย สดๆ อร่อย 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 เรียบร้อย ปรุง เรียบร้อย แกงเห็ดเฟืองใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดง แซ่บๆ เดี๋ยวเสิร์ฟ ถ้าเอาแสง ยั่ว หอม ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ ถ้าแต่คนมากิน
แกงเห็ดใส่ไข่มดแดง ใส่ผักหวาน ฝีมือสาวส้อย แซ่บๆ พี่น้อง มากินนำกันพี่น้อง สำเร็จแล้วเด้อนี่